I've got issues, 'cause I fell in love with you. Doesn't make sense, but it's true. I can't help myself, gotta get help, 'cause I can't deal with my issues. Make me feel alive, but confused. Should've spent more time on you, 'cause I know that you hurt. Leave me in the dirt, gonna leave me with my
สวัสดีค่ะ คุณครูนินะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะใช้ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ขอให้ปีใหม่เป็นวันที่ดีๆ ของผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ขอให้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้ครูเป้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขตลอดปีตลอดไป เป็นปีที่แห่งการเริ่มต้นใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่นี้ ครูออนขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะครูเก๊กนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูบีน่านะคะ ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงคริสต์มาสด้วย อยากให้ทุกคนนะคะ รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วเจอกันใหม่ในวันเปิดเทอมค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะครูวินะคะ ปีใหม่นี้นะคะครูวิก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงนะคะ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ปีนี้คุณครูลุงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดปีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับครูกิตนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมาก ๆ นะคะ
Happy New Year นะคะเด็กๆ ปีใหม่ปีนี้ขอให้เด็กๆพบเจอแต่สิ่งดี เรียนอย่างมีความสุข และเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆ ครูเจดาขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูเฟิร์นนะคะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้เด็กๆมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
ครูทิพย์นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ เด็กๆครูมอสก็ขอให้เด็กๆมีความสุขมากๆนะครับ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครองนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขครับผมร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไว้เจอกันปีหน้าฟ้าใหม่ครับผมเฮงๆรวยๆครับ เย้
ครับ สวัสดีครับ ผมครูไพวันนะครับ ก็สวัสดีวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็วันปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ห่างจากโควิดนะครับ แล้วก็เงินทองนะครับ ไหลมาเทมานะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากโควิดนะครับ และกลับมาพบกันวันเปิดเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะครูใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะครูอุ้มนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
Hi everyone, this is Teacher Jessie.
And this is Teacher Michelle.
And my name is Teacher Maria.
Hello students, this is Teacher Ryan.
Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Enjoy your holidays!